โอ้โหทุกคน โอ้โหมันได้ครับทุกคนดูดู โอ้โหจุดที่สามก็ได้นะครับ นี่ครับทุกคน สวัสดีครับอยู่กับผมเลด Dek Doy นะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปหาดักกระรอกนะครับทุกคนด้วยกรงนี้นะครับทุกคนกรงดักสัตว์นะครับก็ผมซื้อมาก็ในราคาที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองดูกันว่ามันจะดักได้จริงหรือเปล่านะครับทุกคนก็เนื่องจากว่าแถวนี้นะครับผมได้เห็นกระรอกวิ่งเดินไปเดินมาเยอะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองดักกันดูนะครับว่ามันจะได้กระรอกไหมครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในป่านะครับมันค่อนข้างที่จะมืดเหมือนจะประมาณหกโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้อาหารก็คือกล้วยนะครับไปดักหนูนะครับไปดักกระรอกนะครับเพราะว่ากระรอกจะชอบกินกล้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาดักกระรอกกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตัดออกมาเป็นสามชิ้นครับทุกคนเพราะว่ากรงของเรามีสามอันนะครับ ก็แบ่งออกมาเป็นสามชิ้นก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องแกะเปลือกก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่มันจะได้ส่งกลิ่นนะครับเวลากระรอกได้กลิ่นก็จะเข้ามากินนะครับทุกคน วิธีดักวิธีใส่เหยื่อก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็คือเราดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับ มันจะสังเกตดูนะครับทุกคนมันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้อันนึงแล้วเราจะใส่เข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะลากลงมาแบบนี้ แล้วก็มันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับคอยค้ำเวลามันปิดนะครับ เวลามันปิดนะครับทุกคนเหล็กตรงนี้มันก็จะมาดันตรงนี้ไว้เพื่อที่เวลาหนูมันดันออกมามันจะได้ออกมาไม่ได้นะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลองเอาเหยื่อเข้าไปข้างในเลยก็กลไกก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกคนตรงนี้ก็เราก็จะมาเกี่ยวกับเหล็กตรงนี้อีกทีนึงนี่นะครับทุกคนเราก็จะเอาไว้แบบนี้แล้วก็เหยื่อของเราเราก็จะมาแขวนกับเหล็กตรงนี้นะครับ แขวนไว้ตรงนี้เวลาหนูหรือว่ากระรอกเข้ามากินกินแล้วมันมันโดนเหล็กตรงนี้นะครับทุกคนแล้วเหล็กตรงนี้มันก็จะทำกลไกกับตรงนี้แล้วมันก็จะหลุดแล้วก็ประตูตรงนี้มันก็จะล็อกลงมานะครับแล้วกระรอกมันก็จะหนีออกไปไม่ได้วิธีใส่เหยื่อก็ใส่แบบนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะใส่อันที่เหลือสองอันนี้นะครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมที่ดักกระรอกของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาจุดที่คิดว่ามีกระรอกลงมาหากินนะครับแล้วเราก็จะดักไว้นะครับครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่คิดว่าน่าจะมีกระรอกอาศัยอยู่นะครับเนื่องจากว่าตรงนี้มันมีต้นกล้วยนะครับทุกคนสังเกตดูดูครับมันจะมีต้นกล้วยนะครับนั่นแหละครับจริงๆแล้วกระรอกมันอาศัยอยู่บนต้นไม้ก็จริงนะครับทุกคนแต่เวลามันหากินนะครับมันจะลงมาหากินบนดินครับมันก็จะเดินไล่หากินอะไรไปเรื่อยแล้วถ้ามันเห็นต้นกล้วยนะครับทุกคนมันก็จะขึ้นต้นกล้วยไปดูนะครับบนต้นกล้วยนั้นมันมีกล้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะดักไว้ใต้ต้นกล้วยนะครับทุกคนเราจะดักไว้ประมาณแถวๆนี้สักอันหนึ่งนะครับนี่เลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะดักไว้ตรงนี้อันนึงนะครับเดี๋ยวผมจะวางที่ดักไว้ตรงนี้อันนึงนะครับทุกคน ก็วิธีดักก็ง่ายๆเลยวางไว้แบบนี้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เวลากระรอกลงมานะครับเวลาถ้ามันคิดว่ามันจะลงมาหากินแถวนี้มันก็จะเห็นกล้วยของเรานะครับทุกคนแล้วมันก็จะเข้าไปกินนะครับถ้าเกิดว่ามันเข้าไปมันก็จะเสร็จเดี๋ยวเราไปหาจุดที่สองกันต่อเลยครับทุกคน ครับทุกคนผมคิดว่าเจอจุดที่สองแล้วนะครับก็ กับจุดที่หนึ่งก็ไม่ได้ห่างกันมากครับเพราะว่าตรงนี้ผมเห็นว่าต้นกล้วยมันเยอะนะครับทุกคนก็ผมก็จะดักไว้ใต้ๆต้นกล้วยนี้เลยนะครับทุกคน ก็วิธีดักก็เหมือนเดิมเลยครับวางไว้เฉยๆนะครับใกล้ๆต้นกล้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะไปดักตรงไหน ครับทุกคนก็ ผมก็เหลือกับดักแค่อันเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะดักไว้ตรงนี้นะครับทุกคน เนื่องจากว่าตรงนี้มันคิดว่าน่าจะมีกระรอกครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินมาเมื่อกี้ผมได้เห็นมันวิ่งไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะดักตรงนี้ไว้อันหนึ่ง ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ดักกระรอกของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมก็ใช้กรงสามกรงนะครับทุกคนและผมคิดว่าน่าจะได้สามกรงหมดนะครับเพราะว่าแถวนี้กระรอกมันเยอะนะครับทุกคนเท่าที่ผมได้เที่ยวดูแถวนี้นะครับผมก็เจอกระรอกมาหลายตัวแล้วนะครับทุกคนซึ่งมันก็จะมาวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วนะครับทุกคนในนี้มันก็จะดูมืดๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับประมาณนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูพร้อมกันเลยครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราต้องไปดูกับดักแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่านะครับก็ผมได้มาดักไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยว่าได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ ครับทุกคนก็มาถึงจุดที่เราดักไว้อันแรกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูครับว่ามันได้หรือเปล่าโอ้โหทุกคน โอ้โหมันได้ครับทุกคนดูดู โอ้โหได้กระรอกครับทุกคนก็ นี่แหละครับที่ผมกำลังตามหาก็คือกระรอกตัวเป็นๆเลยนะครับทุกคนดูตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเป็นกระรอกน่าจะสายพันธุ์ข้างลายนะครับกระรอกข้างลายนะผมขอเรียกแบบนี้เพราะว่าข้างมันลายโอ้ค่อนข้างที่จะดุนะครับทุกคนดูดูดูอืมตัวใหญ่มากเลยนะครับ เห็นชัดไหมครับ โอ้โหเป็นไงครับทุกคนครับทุกคนนี่คืออันแรกของเรานะครับซึ่งก็ได้กระรอกตัวหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูอันที่สองที่สามต่อเลยครับทุกคนคิดว่าน่าจะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้กระรอกชุมมากเลยครับครับผมรู้สึกว่าอันที่สองของผมน่าจะวางไว้แถวๆนี้แหละครับอ๋อผมเห็นแล้วครับทุกคนเดี๋ยวจะวางอันแรกอันที่สองผมรู้สึกว่าจะไม่โดนนะครับทุกคน อันอันที่สองไม่โดนนะครับทุกคน ก็เหยื่อก็ยังอยู่เลยนะครับกล้วยของเราก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูอันที่สามกันต่อเลยนะครับทุกคน อันที่สามก็ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลหน่อยนะครับเราต้องเดินไปไกลนิดนึง ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่สามแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าได้หรือเปล่า โอ้โหทุกคน จุดที่สามก็ได้นะครับนี่ครับทุกคน ตัวตัวเล็กกว่านะครับ หางก็สั้นด้วยตัวนี้อ๋อหางมันไม่ได้สั้นครับทุกคนแต่ว่า หางมันขัดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันขัดเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ มันอาจจะขัดเพราะมันโดนหนีบตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับถ้าเกิดว่ามันขัดก็อันนี้เดี๋ยวมันจะมีหางมันครับ ทุกคนมันไม่มีหางครับ น่าจะ โดนมานานแล้วครับแต่ว่ามันเพิ่งเข้ามาข้างในเพิ่งเข้ามาโดนดักนะครับครับตอนนี้เราก็ได้มาสองตัวนะครับทุกคน สองตัวนี้ก็เป็นกระรอกข้างลายนะครับทุกคนคือมันจัดอยู่ในสัตว์ควบคุมนะครับที่ผมมาดักในวันนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาไปทำอาหารหรือว่าอะไรนะครับแค่จะมาทดลองดูว่ากรงของผมเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงไหมแล้วก็ผมก็เอามาใช้ลองกับกระรอกครับเพราะว่ากระรอกนั้นเป็นสัตว์หากินกลางวันนะครับก็มาดักตั้งแต่เช้าแล้วก็ตอนเย็นมาดูก็อย่างที่เห็นครับทุกคนได้ผลครับมันก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็ผมคิดว่าอันที่สองเนี่ยที่มันไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเกินนะครับจริงถ้าจะดักก็ต้องดักห่างๆกันหน่อยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาสองตัวผมก็จะปล่อยมันแล้วนะครับทุกคนไม่ได้น่ากินนะครับทุกคนดูมันออกจะน่ารักนะครับทุกคน หางก็ยาวๆนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อยตัวนี้ก่อนเลยนะครับทุกคน โอ้วิ่งไปเลยครับทุกคน อืม เห็นไหมครับทุกคน วิ่งไปแล้วครับ ก็นั่นแหละมันดูน่ารักนะครับทุกคนมันไม่ได้น่า น่ากินอะไรนะครับ ก็เหลือตัวสุดท้ายครับทุกคนนี่คือตัวแรกที่เราได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยมันเลยตัวใหญ่มากนะครับทุกคนดูแล้วก็น่ารักมากเดี๋ยวผมจะลองจับดูสักหน่อยถ้ามันไม่กัดผมนะครับคิดว่าน่าจะกัดผมแน่ๆเลย อืม โอ้โหทุกคน ตัวค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับทุกคนดูดูดูคือเวลาจับนะครับทุกคนเราต้องจับหัวมันนะครับเพราะว่ามันจะกัดเราได้พยายามจับที่หัวมันนะครับทุกคนแข็งแรงมากเลยครับดูตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เห็นไหมทุกคนโอ้ข้างข้างตรงนี้ก็จะเป็นลายนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กระรอกที่ได้มานะครับผมก็จะปล่อยไปเลยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอานำมาทำเป็นเมนูหรือว่าอาหารได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในสัตว์ควบคุมนะครับทุกคนแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามันมาทำเป็นเมนูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับทุกคนครับผมจะปล่อยไปเลยนะครับทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวสุดท้ายของผมเลยนะครับมาดูกันครับว่ามันจะวิ่งหนียังไงนะครับ กลัวมันจะกัดผมมากเลยครับทุกคน หนึ่งสองสาม ทุกคนวิ่งวิ่งไปแล้วครับทุกคน ค่อนข้างที่น่ารักนะครับทุกคนผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะบาปอะไรนะครับทุกคนเพราะว่าผมแค่มาทดลองดูนะครับ ว่า กรงที่เราไปซื้อมาเนี่ยมันจะใช้งานได้ไหมยังไงนะครับก็ผลออกมาก็ใช้งานได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับที่เราดักมามันได้แล้วก็เราปล่อยไปแบบนี้นะครับ คือมันไม่ได้มันไม่ใช่สัตว์ที่โง่นะครับทุกคนมันคือสัตว์ที่ฉลาดอีกชนิดหนึ่งนะครับก็มีสมองเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าวันหลังมันมาเจอกรงแบบนี้มันก็จะไม่เข้าไปนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ